คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ ช่วงนี้ก็ต้นงวดอยู่ครับ วันนี้วันที่หกอากาศดีดีครับ อากาศดีก็เอาคลิปดีๆมาฝากกันนะครับ เย็นๆนั่นแหละนะครับ คลิปดีๆที่ว่านี้สูตรเด็ดๆที่ว่านี้ก็เป็นสูตรที่เข้างวดที่ผ่านมา หนึ่งในนั้นครับ เรามีสูตรแรกไปแล้ว สิบบน เราจะมาดูสูตรที่สอง สิบบนอีกสูตรหนึ่งนะ แล้วค่อยไปเทียบชนกันทีหลัง สิบบนที่ว่านี้จะเป็นสิบบนปักหลักสิบบนสองดาวนะสถิติแปดงวด สูตรแรกมันสูตรเก่าเล่าใหม่ ทีนี้ก็สูตรเก่าเล่าใหม่โอ้สิบบนนี้เราครองตำแหน่งเลยนะ จองจองตำแหน่งเลยปักหลักสิบบนเนี่ย ไปย้อนดูได้นะ เออว่ากี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยสิบบนเราไม่พลาดเลย อันหนึ่งสิงหาคมก็ไม่พลาดเช่นเดิมนะครับสถิติแปดงวด มาดูกันสูตรนี้เป็นยังไง เนี่ยเราคำนวณได้สองแปดห้าไอ้แปดเก้าห้า ออกสามเก้าหนึ่งใช่ไหมครับเก้าก็เข้าตำแหน่งสิบบนเรียบร้อยถูกต้องสวยงาม สิบบนสิบล่างเลขเก้านะ เอาเราใช้หลักไหนบ้างคำนวณเนี่ยเราใช้หลักแสน บวกสิบล่าง บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สอง สามหลัก แล้วไปบวกสอง หนึ่ง หกคงที่ แปดบวกห้าเป็นสิบสามบวกสามเป็นสิบหกบวกสองเป็นสิบแปดเอาเลขแปด แปดเดินหน้าหนึ่งคงที่ได้เลขเก้า เก้าบวกหกคงที่ได้สิบห้าเอาเลขห้า แปดเก้าห้าออกสามเก้าหนึ่ง เก้าเข้าสิบบนตามที่เราเฟ้นหา เดินหน้าต่อเนื่องไปครับเดี๋ยวจะไปคำนวณต่อ แต่ไปดูสถิติก่อนนะอยู่ในแผ่นเดิมมันอาจจะไม่ค่อยสะอาดนิดนึงนะเพราะเขียนผ่านการเขียนผ่านการคำนวณมาแล้ว ไอ้นั่นตั้งแต่ที่สิบหกกรกฎาคมตอนแรกๆตอนเป็นสูตรใหม่อยู่เลย นะ และคำนวณได้แปดเก้าห้าเหมือนกันออกสองแปดหกนะแปดเข้ามาตำแหน่งสิบบน ต่อมาก็แปดเก้าห้าเนี่ยแล้วก็เก้าเข้ามาที่สามเก้าหนึ่ง เก้าเข้าสิบบนคำนวณได้ตัวเลขตัวเดิมนะถ้าจะย้อนไปสถิตินี่ต้องดูตรงนี้เลยนะ นี่ศูนย์เข้าสิบบนสี่ศูนย์สาม สามเข้าสิบบนเก้าสามแปด สี่เข้าสิบบนสี่สี่หก เก้าเข้าสิบบนศูนย์เก้าห้า หกเข้าสิบบนห้าหกเจ็ด หกเข้าสิบบนเก้าหกเจ็ดเนี่ยหกเก้าเก้าหกนะห้าเข้าสิบบนสองห้าแปดแล้วก็แปดเข้าสิบบนสองแปดหก น่าสนใจนะตัวเลขข้างเคียงกันแถวนี้แหละ ต่อไปอาจจะเป็นเลขห้าก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละครับ ลองดู คราวนี้เรามาลองดูว่า จากงวดนี้ใช่ไหม เราก็มาดูงวดนี้แปดเก้าห้าเช่นเดิมแล้วก็เป็นถัดมาตำแหน่งตัวเก้าเข้าสิบบน ต่อมาจะถัดมาห้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไปดูสูตรกันครับคำนวณได้เลขอะไร เราก็มาเริ่มคำนวณกัน ก็จะเป็น สูตรสองนะสูตรสอง สามดาวเก้างวดสิบหกสิงหาคม ปักหลักสิบบน ใช้หลักแสน สิบล่าง หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สอง บวกสองหนึ่งหกคงที่ เอาละ หลักแสนในค่าครับสิบล่างเลขเก้าเป็นสิบสี่บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเลขห้าเป็นสิบเก้าเดินหน้าสองเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งเดินหน้าหนึ่งได้สอง สองบวกหกเป็นแปด รอผล สิบบนนะครับเราได้หนึ่งสองแปด ชอบตัวไหนครับ มีตัวเลขในดวงใจหรือยัง เราได้สองสูตรพอละนะหลักสิบบนเดี๋ยวมาเทียบชนกันเลยตอนท้าย นะ ตอนช่วงปลายๆงวดจะจัดให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้สำหรับสูตรเก่ารอบใหม่นะครับสูตรที่เข้ามางวดที่ผ่านมาก็เดินหน้าต่อเนื่องไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสามดาวเก้างวดสถิติ หนึ่ง สอง แปดครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย